สวัสดีครับ กลับมาพบกับการแปลบทบรรยายของชาวอเมริกันนะครับ ที่เขานั่งชิดติดขอบสนามว่าเขาจะมีความคิดเห็นยังไง ต่อลูกทำคะแนนสวยๆของทีม orlando ที่มีชมพู่พรพรรณซึ่งทำหน้าที่เป็นเซตเตอร์นะครับ พบกับทีม Columbus Fury ที่มีทางนุสลาทำหน้าที่เป็นเซตเตอร์เช่นกันนะครับ ในการพบกันครั้งนี้ทีมพรพรรณก็ชนะไปอย่างสวยงามครับ 3-0 เซต ซึ่งจะมีรายละเอียดเป็นยังไงก็เข้ามารับชมได้เลยครับ
Columbus back within 4. Middle swing for Natalie Foster. She's been having a fantastic rookie season numbers, a touchdown offensively as of late.
Yeah, she has been coming off of 5 kills, a couple of 4-kill matches recently. Third in the league in hitting efficiency, so I say if you're in system, run through her as much as possible.
ลูกนี้ก็จบลงไปนะครับ เป็นการทำแต้มของทางนาตาลีฟอสเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นบอลกลางนะครับ ทีนี้ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่านาตาลีฟอสเตอร์เนี่ยตบจากบอลกลาง เธอเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ในฤดูกาลแรกที่ทำได้ยอดเยี่ยมมากจริงๆ และสถิติเกมบุกของเธอ ตอนนี้แตะหลัก touchdown ไปแล้วในช่วงหลังนี้คำว่า touchdown ในที่นี้เป็นการเปรียบเทียบกับการทำคะแนนสูงสุดในกีฬาอเมริกันฟุตบอลนะครับ เพื่อให้เห็นภาพว่าอันนี้คือการทำคะแนนได้เยอะมากๆนะครับ ทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาก็เลยบอกว่าใช่แล้วในเกมล่าสุดที่ผ่านมา เธอทำคะแนนจากการตบลูกลงพื้นได้ 5 ครั้ง และในเกมก่อนหน้านี้อีก 2-3 เกม เธอก็ทำคะแนนจากการตบลูกลงพื้นได้ถึง 4 ครั้งต่อเกม นาตาลีฟอสเตอร์เนี่ยไม่เพียงแต่ทำคะแนนได้เยอะ แต่ตอนนี้เธอยังเป็นผู้เล่นที่อยู่ในอันดับที่ 3 ของลีกในเรื่องของประสิทธิภาพการตบที่มีความแม่นยำและก็ประสิทธิภาพในการตบที่สูงมากเมื่อเทียบกับผู้เล่นคนอื่นๆในลีกนะครับ ทีนี้ทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาก็เลยพูดในเชิงแนะนำนะครับว่าดังนั้นถ้าทีมอยู่ในระบบการเล่นที่ดีก็คือมีการเซตบอลที่เข้าจุด และก็มีโอกาสให้ผู้เล่นได้ตบทำแต้มได้ ก็ควรจะเซตบอลให้กับเธอตีทำแต้มให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
Biggest strength in general. They are fourth in the league, just about 2.5 blocks per set. Good par, nice setup to Foster. Orlando in system. Foster with the disposal.
Shannon Scully just makes serve receive look easy. That was a dime of a pass right on Chompoo's head, who's able to run through the middle. Quick set to Natalie Foster, who contacts that ball really high and has a lot of range.
พอจบลงไปกับลูกที่ 2 นะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าเกิดปราดเซตบอลให้กับฟอสเตอร์ได้อย่างสวยงาม orlando ตอนนี้อยู่ในระบบการเล่นที่ดีมากๆ และฟอสเตอร์ก็จบสกอร์ได้อย่างเฉียบคม ทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาก็เลยเสริมว่าชานอนสคาลีเนี่ยเธอเนี่ยรับบอลเสิร์ฟได้ดูง่ายสุดๆไปเลย นั่นมันเป็นการเปิดบอลแรกที่สมบูรณ์แบบแบบสุดๆ บอลถูกส่งเข้ามือชมพู่เลยทำให้ชมพู่สามารถเซตบอลเร็วให้กับนาตาลีฟอสเตอร์ได้อย่างรวดเร็ว เธอขึ้นตีบอลสูงมาก และพิสัยการตบที่หลากหลาย ตีได้หลากหลายทิศทางเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งลูกนี้โดยรวมแล้วนะครับ ทางผู้บรรยายทั้งสองคนก็ชื่นชอบการเล่นที่เข้าขากันของทีม orlando โดยเฉพาะการรับบอลเสิร์ฟที่แม่นยำของสคาลีและการเซตบอลที่รวดเร็วและแม่นยำของแชมพู แล้วก็ความสามารถในการจบสกอร์ของฟอสเตอร์ ทั้งการขึ้นที่ตีสูง และพิสัยการตบที่หลากหลาย ทำให้จังหวะการทำคะแนนที่สวยงาม และมีประสิทธิภาพมาก
All at the perfect time.
Now gets the serve. Back set, Abercrombie with a bullet. Brittany Abercrombie straight down to the deck.
Coming into this matchup, Brittany Abercrombie is 18 kills away from the single season kills record for PVF. That's how unstoppable she's been this season.
พอจบลูกนี้ไปนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่า ชมพู่เซตย้อนหลังให้กับอเบอร์คอมบี้แล้วก็คอมบี้ก็ขึ้นตบอย่างแรงแล้วก็รวดเร็วมากๆ จริงๆเขาใช้คำว่า with a bullet นะครับ ก็จริงๆมันแปลว่ากระสุนนะครับ ซึ่งในที่นี้เขาก็พยายามเปรียบเทียบว่าลูกตบของคอมบี้ตบเร็วแล้วก็แรงมากๆเหมือนกระสุนนะครับ แล้วก็เขาก็เลยเสริมต่อว่าบริตานีอเบอร์คอมบี้เนี่ยตบบอลแบบลงพื้นตรงๆอย่างแรงแล้วก็ไม่มีใครรับได้นะครับ ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่าก่อนเริ่มการแข่งขันนัดเนี้ยบริตานีอเบอร์คอมบี้เนี่ยเหลืออีกเพียง 19 แต้มเท่านั้นนะที่จะทำลายสถิติคะแนนตบสูงสุดใน 1 ฤดูกาลของ PVF แล้วนะครับ นั่นแหละก็คือเหตุผลว่าทำไมเธอถึงหยุดไม่อยู่ในฤดูกาลนี้นะครับ ลูกเนี้ยก็โดยรวมนะครับทางผู้บรรยายทั้งสองคนก็ชื่นชมความสามารถในการทำคะแนนของ Brittany Abercrombie นะครับ โดยเฉพาะการตบที่ทรงพลัง แล้วก็เน้นย้ำถึงความโดดเด่นของเธอในฤดูกาลนี้ ซึ่งก็ใกล้จะสร้างสถิติใหม่ในลีกแล้วนะครับ เป็นผู้เล่นที่น่าจับตามองจริงๆครับ
There it is from Tomkom. Able to wreak havoc in the first set with short serves. But Orlando seems to adjust Abercrombie with the scoring play.
And this is why it's so advantageous to have a Brittany Abercrombie on that D-ball on the back row, because even if you are out of sorts, you can't run through your full offense, you have her as an outlet.
ทีนี้พอมาลูกนี้นะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายเขามีพูดถึงทางนุสลาด้วยนะครับ ว่ามาอีกแล้วลูกเสิร์ฟสั้นจากต้อมคำนะครับ ซึ่งก็คือหมายถึงนุสลานะครับ สร้างความปั่นป่วนในเซตแรกได้เลย อันนี้ทางผู้บรรยายเขากำลังจะเน้นย้ำว่านุสลาในแมตช์นี้ ใช้การเสิร์ฟลูกหยอดเล่นงานทาง orlando บ่อยมากในเซตแรก แล้วก็ได้ผลด้วย ได้ทั้งลูกเอสแล้วก็ทำลายการเปิดบอลแรกของทาง orlando ได้หลายลูกมากๆนะครับ เขาก็เลยพูดต่อว่า แต่ดูเหมือนว่า orlando จะปรับเกมได้ดี โดยดูเหมือนจะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นของ Brittany Abercrombie ใหม่ โดยให้อ้างอิงตามสถานการณ์คะแนนที่กำลังเกิดขึ้น หรือตามผลการแข่งขันที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับ ทีนี้ อันนี้คือ เขากำลังจะสื่อให้เห็นว่าการปรับตัวของทีม orlando ในการรับกับลูกเสิร์ฟสั้นของทางนุสลา แล้วก็เน้นย้ำถึงความสำคัญของบิทนี อเบอร์คอมบี้ในฐานะผู้เล่นที่มีความสามารถรอบด้านนะครับ ว่าสามารถช่วยทีมได้ทั้งในเกมรับและก็เกมรุก โดยไม่ได้ให้บิทนี อเบอร์คอมบี้เนี่ยเล่นแบบเดิมตลอดเวลา แต่จะมีการปรับเปลี่ยนบทบาทหรือวิธีการเล่นของเธอขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นน่ะทีมกำลังนำกำลังตาม หรือคะแนนสูสีกับทีมคู่แข่งแค่ไหน การปรับเปลี่ยนเนี้ยอาจจะเกี่ยวข้องกับการที่ ให้เธอเน้นเกมรุกมากขึ้นในบางสถานการณ์ หรือให้ช่วยเกมรับมากขึ้นในบางสถานการณ์
Production. Now you've got Ray Potch, one of their leading point scorers on the right side, and then Courtney Lush is a tried and true outside.
Kaz Brown takes that serve receive. She's had to a few different times. Tom Com, the pancake. Good part, puts it back over. And so one Thai setter makes a great play, and the other one is even better. Chompoo with the kill.
Chompoo so sneaky, so deceptive with that shot. Good situational awareness. She herself is a threat offensively, and they're at the right time. Blocker a little late to jump. Defense wasn't expecting it.
ลูกนี้นะครับเป็นการจริงๆเป็นการบรรยายในระหว่างเกมด้วยว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับทางผู้บรรยายผู้ชายเขาเลยพูดถึงทางแคชบาวก่อนว่าลูกนี้แคชบาวเนี่ยเป็นคนรับลูกเสิร์ฟ เธอต้องรับลูกเสิร์ฟแบบนี้มาหลายครั้งแล้วต้อมคำขุดบอลลูกนี้ขึ้นมาได้นะครับจริงๆเขาใช้คำว่าแพนเค้กนะครับซึ่งก็หมายถึงเป็นการขุดลูกบอลขึ้นมาโดยใช้มือรองบอลในท่าทางที่พุ่งตัวไปรับลูกนะครับก็คือเอามือรองบอลแล้วก็ได้ลูกบอลกระเด้งขึ้นมาเกิดปราดเล่นบอล2เซตย้อนข้ามตะข่ายกลับไปทางผู้บรรยายก็เลยเสริมต่อว่าแล้วตัวเซตคนหนึ่งก็เล่นได้ดีมากอันเนี้ยผู้บรรยายผู้ชายเขากำลังหมายถึงนุสลาในการขุดบอลขึ้นมาได้ดีเยี่ยม นะครับ แต่อีกคนทำได้ดีกว่าอันเนี้ยเขาหมายถึงชมพู่เขาบอกว่าชมพู่เล่นบอล2หยอดสังหารไป นะครับทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาก็เลยมาเสริมของฝั่งชมพู่ว่าชมพู่เนี่ยช่างเจ้าเล่ห์เหลือเกินมีเล่ห์เหลี่ยมหลอกล่อเก่งมากกับการเล่นบอล2ลูกนั้นนะครับ เธออ่านเกมได้ดีและตัวเธอเองก็เป็นอีกหนึ่งคน เป็นผู้เล่นที่อันตรายในการทำคะแนนที่อันตรายในเกมรุกกับฝ่ายตรงข้ามเป็นอย่างมาก โดยเธอเนี่ยฉวยโอกาสจังหวะได้ถูกเวลาเลยบล็อกฝั่งตรงข้ามขึ้นช้าไปนิดหน่อยเกมรับก็รับไม่ทันแล้วก็ไม่ได้ระวังตัวด้วย เขาชื่นชมการเล่นที่ชาญฉลาดแล้วก็เด็ดขาดของทางชมพู่นะครับโดยเฉพาะการทำคะแนนที่มาในจังหวะที่คาดไม่ถึง ก็คือเล่นบอล2ทำให้ทีมตรงข้ามป้องกันไม่ได้ อันนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงความสามารถรอบด้านของทางชมพู่ทั้งการอ่านเกมการใช้เล่ห์เหลี่ยมและความเฉียบคมในการจบสกอร์อันนี้เป็นจังหวะที่สวยงามแล้วก็แสดงถึงไหวพริบของผู้เล่นได้อย่างแท้จริงครับ
Filling in for Terry.
That's a smackdown right there from Natalie Foster.
Natalie Foster is also one of those players that can hit sharp into the seam if the block allows it, or if the block is up and set and in front of her. Watch how high she contacts that ball and drives it to that deep corner.
มาลูกต่อมา อันนี้เป็นการปิดแต้มจากทางฟอสเตอร์อีกแล้วนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่า นั่นมันเป็นการตบลูกลงพื้นอย่างรวดเร็วและก็เฉียบคมจากนาตาลีฟอสเตอร์นะครับ ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่านาตาลีฟอสเตอร์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สามารถตบเฉือนเข้าช่องว่างระหว่างบล็อกได้คมมากๆ ถ้าบล็อกเปิดหรือถ้าบล็อกขึ้นมาตั้งตรงหน้าเธอแล้ว เธอสามารถทำแต้มได้ทุกรูปแบบนะครับ ดูเธอสิ ดูเธอขึ้นตีบอลสูงแค่ไหน แล้วก็ตบอัดไปยังมุมลึกของสนามได้เลยนะครับ ลูกเนี้ยทางผู้บรรยายทั้งสองเขากำลังชื่นชมความสามารถในการตบบอลที่หลากหลาย แล้วก็เฉียบคมของทางนาตาลีฟอสเตอร์ โดยเฉพาะการขึ้นตีบอลที่สูง แล้วก็เล็งเป้าหมายที่แม่นยำ ทั้งการตบเฉือนเข้าช่องบล็อก แล้วก็การตบอัดไปยังมุมลึกของสนาม ทำให้เธอเป็นผู้เล่นที่ยากต่อการป้องกันมากๆครับ
That deep corner.
And you get to see her big serve, her third ace already.
I asked Coach Amy Polley what makes Natalie Foster's serve so impressive, and she said it's elite because she knows her touch on the ball. She's not guessing. She knows exactly where to contact it every single time to get it to have that flow.
อันเนี้ยแอดตัดมาให้ดูเพิ่มเติม จะบอกว่าลูกเสิร์ฟของนาตาลีฟอสเตอร์มันมีความอันตรายมากแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นการลูกเสิร์ฟเอสของเธอเหมือนกันนะครับ ซึ่งผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าได้เห็นลูกเสิร์ฟหนักๆของเธออีกแล้ว นี่เป็นลูกเสิร์ฟเอสลูกที่ 3 ของเธอแล้วนะ ในการแข่งขันแมตช์นี้ ทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาก็เลยมาเสริมตรงนี้ว่าสาเหตุที่ลูกเสิร์ฟของนาตาลีฟอสเตอร์มันน่าประทับใจแล้วก็เป็นอันตรายมากๆเนี่ยเพราะอะไรเขาบอกว่าฉันเคยถามโค้ชเอมี่พอลลี่ว่าอะไรทำให้ลูกเสิร์ฟของนาตาลีฟอสเตอร์น่าประทับใจมากขนาดนี้ อันนี้คือทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาไปถามทางโค้ชของทางทีม orlando นะครับ ก็คือเอมี่พอลลี่ว่าทำไมลูกเสิร์ฟถึงน่าประทับใจมากขนาดนี้นะครับ ทางโค้ชก็ตอบว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะ เพราะนาตาลีฟอสเตอร์รู้สัมผัสของตัวเองบนลูกบอล เธอไม่ได้เดาเอานะ แต่เธอรู้เป๊ะๆเลยว่าเธอต้องสัมผัสลูกบอลตรงไหนในทุกๆครั้งที่เธอเสิร์ฟ เพื่อให้ลูกมันพุ่งไปลงพื้นแบบนั้นนะครับ ความหมายก็คือนาตาลีฟอสเตอร์รู้แหละว่าจะต้องเสิร์ฟยังไง จะต้องเอามือไปสัมผัสบอลยังไง เพื่อให้ลูกมันลงตรงพื้น แล้วก็พุ่งลงพื้นลงไปแบบเป๊ะๆแบบนั้น
Then pushing that ball down.
Three-time All-ACC at Miami, Janice Liao.
Abercrombie, too much to deal with right now.
Holy offensive options. There was so much going on in that play. You had Vander Weide on the outside, Kaz running the slide behind, and then Abercrombie in the back row. That really puts pressure on the block.
และลูกนี้ครับก็เป็นลูกที่ทำคะแนนสวยๆจากอเบอร์คอมบี้อีกแล้วนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าอเบอร์คอมบี้ตอนนี้รับมือเธอยากเกินไปแล้วนะครับ ทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาก็ตกใจเหมือนกัน เขาก็เลยบอกว่าโอ้โห ตัวเลือกในเกมบุกของ orlando อ่ะเยอะแยะไปหมดเลย ในจังหวะเดียวจังหวะเนี้ยมีอะไรเกิดขึ้นมากมายเลย มีทั้งแวนเดอร์ไววิ่งจะตีเข้าจากตำแหน่งริมเส้น บราวน์วิ่งสไลด์เข้าตีจากด้านหลังตัวเซต แล้วก็อเบอร์คอมบี้ที่วิ่งเข้าตบจากแดนหลังอีก นั่นมันกดดันบล็อกแบบสุดๆไปเลยนะครับ ซึ่งลูกเนี้ยทางผู้บรรยายทั้งสองคนเขาจะเน้นถึงความหลากหลาย แล้วก็อันตรายในเกมบุกของทีม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการที่มีผู้เล่นที่มีความสามารถในการโจมตี ที่สามารถโจมตีได้หลากหลายตำแหน่งในพร้อมๆกัน ทำให้ทีมตรงข้ามยากที่จะวางแผนป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ
This year now for Columbus. Big swing here from Lewis.
Tomkom is doing a good job at running a very balanced offense, running through all of her options.
Goodpard as well. And Natalie Foster with the kill. Each of the last two matches against Columbus, Goodpard has had huge days, 45 assists, 11 digs in the match here on February 12th, and then 51 assists, which was a four-set season high for her at the time, on March 9th in Florida. And today, Goodpard up to 30.
พอลูกนี้จบไปนะครับ เขามีอ้างอิงจากทางทีมฝั่งตรงข้ามด้วยก็คือทางนุสลานะครับ ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็บอกว่าต้อมคำอ่ะก็คือนุสลาครับทำได้ดีในการวางแผนเกมบุกที่สมดุล โดยใช้ตัวเลือกในการโจมตีที่หลากหลายของทีมมากๆเลย ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าเกิดปราดก็คือชมพู่ก็ทำได้ดีด้วยเช่นกัน และนาตาลีฟอสเตอร์ทำคะแนนจากการตบได้ใน 2 เกมล่าสุดที่เจอกับโคลัมบัสเขาก็เลยเสริมต่อว่าพรพรรณเนี่ยมีวันที่ยอดเยี่ยมเลยนะ ที่ทำได้ 45 แอสซิสต์แล้วก็ 11 การขุดลูกในเกมวันที่ 12 กุมภาพันธ์ แล้วก็อีก 51 แอสซิสต์ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดใน 4 เซตของฤดูกาลสำหรับเธอในตอนนั้นเมื่อวันที่ 9 มีนาคมที่ฟลอริดาที่ผ่านมา แล้วก็วันนี้เกิดปราชญ์ก็ทำไปแล้วกว่า 30 แอสซิสต์ทีนี้โดยรวมนะครับผู้บรรยายทั้ง 2 คนยังคงเน้นถึงฟอร์มการเล่นที่ดีของผู้เล่นทั้ง 2 ทีมนะครับโดยผู้บรรยายหญิงชื่นชมการวางแผนเกมบุกที่หลากหลายของทางทีมโคลัมบัสฟิลลี่นะครับที่มีนุสลาในขณะนั้นนะครับเล่นเป็นเซตเตอร์นะครับในขณะที่ผู้บรรยายผู้ชายยังคงกล่าวถึงผลงานที่ยอดเยี่ยมของทางพรพรรณเกิดปราชญ์ทั้งในอดีตและในเกมปัจจุบัน รวมถึงความสามารถในการทำคะแนนของนาตาลีฟอสเตอร์ในการเจอกับทีมโคลัมบัส ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของผู้เล่นหลักของทีมทั้งสองทีมในการแข่งขันในครั้งนี้
It was previously a 6-0 run. They got 5 in a row on Foster serve, and that is too much. Abercrombie burying that ball underground.
Watch this play. Watch this route. It's absolutely insane, and it completely tricked the block. Watch Kaz Brown go right behind the setter. The block, both of them, is jumping with Kaz Brown, and then that opens up a no-blocker situation for Brittany Abercrombie. Insane and so well executed.
และแล้วก็มาถึงลูกนี้นะครับ ลูกนี้เป็นลูกที่แอดชอบมากๆ ชอบมากเป็นพิเศษเลยนะครับ มีการตัดช็อตไปลงพอสมควรแล้วคนที่ดูใน short ก็รู้สึกว่าชอบมากเหมือนกันนะครับ ก็เป็นลูกที่ทางอเบอร์คอมบี้ตีลูกแบบไร้บล็อกเลยนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายเมื่อได้เห็นลูกนี้ลงไปแล้วทางผู้บรรยายผู้ชายเขาเลยบอกว่านั่นมันสุดจะเหลือเชื่อสุดยอดเกินไปแล้วอเบอร์คอมบี้ทุบบอลจมพื้นลงไปเลยนะครับ เขาใช้คำว่า underground ซึ่งในบริบทของกีฬาวอลเลย์บอลนะครับคำนี้ไม่ได้หมายถึงใต้ดินนะครับ จริงๆแล้วใช้เป็นสำนวนเพื่อสื่อว่าลูกบอลนะถูกตีลงพื้นอย่างแรงแล้วก็รวดเร็ว จนเหมือนกับจมลงไปหรือหายไปได้ไปในพื้นเลยนะครับ ซึ่งหมายความว่าทีมตรงข้ามไม่สามารถรับลูกนั้นได้เลย เพราะมันแรงแล้วก็เร็วมากนะครับ ทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาก็เลยมาเสริมวิธีการเล่นตรงนี้ว่า ดูการเล่นลูกนี้สิ ดูลายวิ่งนี้สิมันบ้าคลั่งแล้วก็สุดยอดจริงๆ แถมยังหลอกบล็อกได้สนิทเลย ดูแคชบาวสิ วิ่งอ้อมไปด้านหลังตรงกลางบล็อก ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามทั้งสองคนกระโดดขึ้นบล็อกตามแคชบาวไปหมดเลย แล้วนั่นก็เปิดโอกาสให้บิสนีอเบอร์คอมบี้ตบแบบไม่มีบล็อก นี่มันบ้าเกินไปแล้ว เล่นกันได้ดีแบบสุดๆนะครับ จริงๆ ลูกเนี้ยเขาน่าจะชอบทั้งสองคนแหละ ทั้งผู้บรรยายผู้ชายแล้วก็ผู้บรรยายผู้หญิงนะครับ โดยรวมความหมายของเขาก็เลยว่าผู้บรรยายทั้งสองคนนะครับ ตื่นเต้นกับการเล่นบอลที่ฉลาดของทีม โดยเฉพาะการวิ่งหลอกล่อของแคชบาวที่ดึงผู้เล่นบล็อกฝั่งตรงข้ามไปได้ทำให้บริสนีอเบอร์คอมบี้ครับได้ตบคะแนนได้อย่างง่ายดาย เป็นการเล่นที่แสดงให้เห็นถึงการวางแผน และก็ความเข้าใจเกมในระดับสูง สุดยอดจริงๆครับ
With the Vibe winning, breaking Orlando's winning streak record from earlier in the season. That was a dispiriting loss, but what a response now for Orlando with a chance to clinch a postseason berth. Here's Chompoo to Foster. She can do it in the front row as well. All those aces, but gets on the board once again as an attacker.
Because Natalie Foster contacts that ball so high, she creates so many angles for herself, and she's able to avoid the block and hit it straight down.
จบไปสำหรับลูกนี้นะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าชมพู่ส่งบอลให้กับฟอสเตอร์นะครับ นอกจากจะได้คะแนนจากการเสิร์ฟเอสมาตั้งเยอะแล้ว เธอก็ยังสามารถทำคะแนนจากการตบในแดนหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นกันนะครับ ทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาก็เลยมาเสริมในส่วนของนาตาลีฟอสเตอร์ว่า เพราะนาตาลีฟอสเตอร์เป็นคนที่ตบบอลในจุดที่สูงมากๆ เธอจึงสามารถสร้างมุมในการตบได้หลากหลาย แล้วก็สามารถตีลูกหลบการบล็อก แล้วก็ตบกดลูกลงไปตรงๆพื้นได้เลยนะครับ ลูกนี้โดยรวมผู้บรรยายทั้งสองคนเขาชื่นชมความสามารถในการตีของนาตาลีฟอสเตอร์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสามารถในการขึ้นตีที่สูง ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากในการสร้างมุมตบที่หลากหลาย แล้วก็หลบหลีกการบล็อกของคู่ต่อสู้ได้ ทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นผู้เล่นที่อันตรายทั้งในเกมเสิร์ฟ แล้วก็เกมบุก และเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจังหวะที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่น่าทึ่งของทางนาตาลีฟอสเตอร์นะครับ
Got to credit the crowd on hand here, a fun environment in Columbus, but Orlando just too good. Lindsey Vander Weide to the floor, and Orlando is going to Vegas. They have clinched a postseason berth.
That was all around domination from Orlando. And in every area of their game, they were so solid and technically sound. I love that last swing. It was a one-on-one situation for Lindsey Vander Weide, who took advantage with that fast arm swing.
มาถึงลูกสุดท้ายก็จะเป็นลูกจบของการแข่งขันลูกนี้ ซึ่งถูกทำแต้มด้วยทาง เลนซี่เวนเดอร์ไวนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายเขาก็เกริ่นก่อนว่า แมตช์นี้ต้องให้เครดิตแฟนๆที่มาเชียร์ในสนามนี้นะ เพราะบรรยากาศที่โคลัมบัสสนุกมากเลย แต่ออร์แลนโดก็เก่งเกินไปจริงๆ และลินซี่แวนเดอร์ไวตบบอลลงพื้นจบแมตช์ไปนะครับ และตอนนี้ออร์แลนโดก็ผ่านเข้ารอบไปแข่งที่ลาสเวกัสเรียบร้อยแล้ว และพร้อมจะไประเบิดฟอร์มในช่วงฤดูการแข่งขันรอบเพลย์ออฟนี้นะครับ ทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาก็เลยบอกว่า นั่นเป็นการครองเกมแบบเบ็ดเสร็จเลยจากทีมออร์แลนโดในทุกด้านของเกม พวกเขาแข็งแกร่งแล้วก็มีเทคนิคที่ยอดเยี่ยมมาก ฉันชอบลูกตบลูกสุดท้ายนั้นมากเลย มันเป็นสถานการณ์ตีเดี่ยวสำหรับลินซี่แวนเดอร์ไวตีเดี่ยวในที่นี้หมายถึง ขึ้นไปตบแล้วก็เจอเหลือบล็อกแค่หนึ่งคนนะครับ ซึ่งเธอใช้ประโยชน์จากการเหวี่ยงแขนที่รวดเร็วด้วย ก็คือตีเดี่ยวไม่พอก็ต้องตบแบบเร็วด้วย นั่นเป็นเหตุผลที่ก็จบแต้มไปอย่างสวยงามนะครับ ก็โดยรวมก็คือทางผู้บรรยายทั้งสองคนนะครับ เขาชื่นชมชัยชนะที่เด็ดขาดของทางทีมออร์แลนโดนะครับ โดยเน้นถึงความแข็งแกร่งแล้วก็เทคนิคที่ยอดเยี่ยมของทีม รวมถึงการปิดเกมที่สวยงามของทางลินเซ่เวนเดอร์ไวซึ่งทำให้ทีมผ่านเข้ารอบไปแข่งที่ลาสเวกัสด้วยความมั่นใจครับ นี่ถือเป็นสัญญาณที่น่าตื่นเต้นสำหรับแฟนๆของ Orlando นะครับในการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในรอบ Playoff ต่อไปนะครับก่อนจะจบคลิปนี้นะครับก็เรามาสรุปอีกกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นรอบชิงชนะเลิศหรือรอบ Playoff ที่จะต้องเข้าไปเล่นใน 4 ทีมสุดท้ายครับมันมีทีมไหนบ้างที่ผ่านเข้ารอบ Playoff ไปแล้วนะครับณตอนนี้นะครับที่แน่ๆเลยก็จะมี Omaha Supernovas นะครับแล้วก็มี Atlanta Wild นะครับที่อันนี้ confirm 100% ว่าได้ไปแน่ๆเพราะว่าเกมที่เหลือไม่มีใครแซงได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดก็จะมี Orlando ก็คือทีมของพรพรรณที่เพิ่งเข้ามาหลังจากชนะเกมนี้ก็คือถ้ามีทีมไหนในอีกหนึ่งทีมก็คือตอนนี้ Orlando อยู่ทีมอันดับ3ถูกต้องไหมครับอันดับ3ตอนนี้มีชนะ14แต้ม ก็จะเหลืออีกแค่1ถึงที่สำหรับที่4ที่จะได้เข้าไปเล่นในรอบ Playoff นะครับตอนนี้ที่ต้องแย่งกันก็คือ Indy Ignite กับทาง Grand Rapids Line นะครับ ก็ที่ต้องแย่งกันเข้ามาใน4ทีมนี้แต่แอดมองเองว่าถึง Indy Ignite หรือ Grand Rapids Line อ่ะจะชนะแล้วแข่งชนะทุกรอบนะครับมันก็อาจจะมีทีมไหนสักทีมหนึ่งที่มีคะแนนสูงกับกว่าทีม Orlando ได้แหละแต่ไอ้ที่ confirm แน่ๆจากผู้บรรยายเมื่อสักครู่ก็คือว่า Orlando ไม่มีทางที่จะหลุด4ทีมแน่ๆก็คือได้เข้าไปแน่ๆนะครับแต่ก็อย่าลืมว่า Orlando ก็มีอีกประมาณ4แมตช์มั้งครับที่เหลืออยู่นะครับก็มาลุ้นเอาว่าจะชนะกี่แมตช์แล้วก็จะแพ้กี่แมตช์นะครับแต่ยังไงก็ไม่หลุด4ทีมแน่นอนนะครับส่วนสถานที่จัดการแข่งขันรอบชิงแชมป์ PVF 2025 นะครับเขาจะจัดที่ Lee's Family Forum นะครับใน เฮนเดอร์สันรัฐเนวาดานะครับก็คือใกล้ๆลาสเวกัสนั่นแหละเขาก็เลยใช้คำว่าลาสเวกัสไปเลยนะครับกำหนดการแข่งขัน 2025 ส่วนรอบชิงชนะเลิศเขาใช้คำว่า Match for a Million นะครับก็จะแข่งในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2025 นะครับ เงินรางวัล ตามชื่อเลยก็คือ Match for a Million นะครับก็คือทีมชนะเลิศจะได้เงินรางวัล 1 ล้าน US dollars นะครับก็คือประมาณ 33,350,000 บาทถ้าตีเป็นเงินไทยถือว่าเป็นเงินที่สูงมากๆนะครับถือว่าเป็นสูงที่สุดในลีกวอลเลย์บอลอาชีพหญิงในสหรัฐอเมริกาและอาจจะเป็นหนึ่งในเงินรางวัลที่สูงที่สุดในลีกวอลเลย์บอลหญิงอาชีพทั่วโลกในปี 2025 ก็เป็นได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับก็เรามาลุ้นในแมตช์อื่นๆดีกว่าถึงแม้เราจะรู้ว่าทางทีมพรพรรณได้เข้ารอบเพลย์ออฟไปแล้วนะครับแต่ก็ มันก็จะมีอีก4แมตช์ที่เหลือที่ยังจะต้องแข่งแล้วก็จะมีอีก1แมตช์ที่เหลือเหมือนกันที่ต้องเจอกับทางทีมนุสลานะครับก็มาดูว่าทางนุสลาทางทีม Columbus Fury จะแก้เกมทางทีม Orlando ได้หรือเปล่านะครับ ก็คอยลุ้นกันต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับก็ทำคลิปมาระยะหนึ่งแล้วครับก็ได้ประมาณ 10,000 กว่า subscriber นะครับก็ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จะช่วยกด subscribe